สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูฮันนี่อีกแล้วนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราเรียนรู้กันในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูฮันนี่จะมาชวนเด็กๆ เรียนรู้ในเรื่อง การทดลองการจมการลอยของสิ่งต่างๆ และการทดลองการกำเนิดเสียงโดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันนั้น เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเบนยิมกันก่อนนะคะ ค่ะกิจกรรมเบนยิมในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเบนยิมประกอบเพลงกรรไกรไข่ผ้าไหมนะคะ เด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมร้องเพลงไปพร้อมๆกับทำท่าทาง ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2บาท50 52บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรอีกรอบหนึ่งนะคะ กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2บาท50 52บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรเด็กๆ อย่าลืมทำกิจกรรมเบนยิมกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเบนยิมนั้นจะช่วยไปพัฒนาสมองของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เนื้อหาในวันนี้กันเลยนะคะ ไปกันเลย เรื่องแรกก็คือเรื่องการทดลองการจมการลอยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาลองสังเกตกันนะคะว่าวัตถุชนิดใดบ้างที่สามารถจมแล้วก็ลอยอย่างแรกนะคะ มีหลอด ยาง เหรียญ แก้วน้ำค่ะ แล้วก็กล่องนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณครูลองใส่หลอดลงไป หลอดสามารถลอยได้นะคะเด็กๆ แล้วเหรียญล่ะคะ อ๋อ เหรียญจมน้ำลงไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแก้วค่ะ แก้วหนักแบบนี้นะคะ จะลอยหรือว่าจะจมคะ ผลสรุปว่าแก้วจมน้ำนะคะ ต่อไปยางนะคะ ยางลอยน้ำค่ะเด็กๆ สุดท้ายนะคะ กล่องพลาสติกนะคะ กล่องพลาสติกก็ลอยน้ำเหมือนกันค่ะ จากการทดลองวัตถุที่ลอยน้ำนะคะ เด็กๆก็จะมียาง หลอด แล้วก็กระปุกพลาสติกนะคะ การที่สิ่งของเหล่านี้นะคะลอยน้ำเพราะว่ามันนั้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะเด็กๆ หรือว่ามีน้ำหนักเบาด้วยนะคะ จึงทำให้มันลอยและก็ไม่จมน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ วัตถุที่จมน้ำนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำและเหรียญใช่ไหมคะเด็กๆ การที่วัตถุสองอย่างนี้จมน้ำนะคะ เป็นเพราะว่าน้ำหนักของมันนะคะ มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำค่ะเด็กๆ หรือว่ามันมีน้ำหนักที่หนักแล้วก็เยอะนะคะ จึงทำให้ไม่สามารถลอยอยู่บนน้ำได้ และก็จมน้ำไปในที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องการทดลองการกำเนิดเสียงค่ะเด็กๆ การเกิดเสียงนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียง การเกิดเสียงสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การดีด สี ตี และเป่าค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นการทดลองเสียงที่มาจากเครื่องดนตรีประเภทตีค่ะ คุณครูลองเอาฝาหม้อสองอันนะคะ มาตี เด็กๆลองฟังเสียงดูนะคะว่าเสียงมันเป็นอย่างไรค่ะ ต่อไปเป็นเสียงเครื่องดนตรีประเภทดีดนะคะ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าค่ะเด็กๆ เด็กๆสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงได้ยินเสียงของเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ ค่ะ การได้ยินเสียงของเรานะคะ เกิดจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือ เมื่อวัตถุนะคะ มีการสั่นสะเทือนนะคะ มันก็จะเดินทางผ่านทางตัวกลาง หรือว่าอากาศนะคะ มายังอวัยวะรับเสียง ก็คือหูของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ด้านไหนของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ เด็กๆ เสียงก็จะเดินทางผ่านอากาศได้ในทุกทิศทางนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะผ่านตัวกลางนะคะก็คืออากาศ ส่งไปถึงหูของเรานะคะทำให้เราได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ ได้เรียนรู้เนื้อหาไปแล้ว วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆนำดินน้ำมันนะคะ มาปั้นเป็นรูปฉิ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรูปฉิ่งกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปคล้ายลักษณะครึ่งวงกลมค่ะ และด้านในนะคะก็ให้มีลักษณะเป็นกลวงนะคะเด็กๆ หรือว่าคล้ายๆกับถ้วยนะคะ เวลาเราใส่แกงค่ะ ส่วนเชือกนะคะก็ให้เด็กๆนั้นนำดินน้ำมันนะคะ มากลิ้งเป็นลักษณะเป็นเส้นยาวนะคะ แล้วไปติดกับฉิ่งทั้งสองฝั่งของเราได้เลยค่ะ เมื่อปั้นดินน้ำมันเป็นรูปฉิ่งเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปและส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย